ไม่ได้เจอนานมากเลยครับพี่
จริงไม่ได้เจอนานมาก
ใช่ครับสบายดีไหมพี่ เขาเปิดตัวอลังการจังเลย อาย
พี่พูดกับแบมแบมตรงๆเลยนะ
ครับผม
ตั้งแต่พี่ทำงานที่ฮอเนี้ยมา
อ่าฮะ
คุณคือคนแรกที่เปิดตัวได้ยิ่งใหญ่อลังการ คุณคือคนแรกที่เปิดตัวได้ยิ่งใหญ่อลังการ จอนี้ยังไม่เคยยกให้ใครนะนอกจากยกให้กับแบมแบมอะปรบมือให้หน่อยได้ไหมฮะ
ขอบคุณมาก จริงเหรอ อ๋อ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณศรีจันทร์ครับผมต้องขอบคุณศรีจันทร์ครับใช่
ครับทักทายแฟนๆหน่อยได้ไหมฮะ
สวัสดีครับพี่กันครับ โอ้ อายมากเลย
เชิญนั่งก่อนดีกว่า
ได้เลยครับพี่ผมข้างหลังผมเหมือนของพี่เลยนะเนี่ยตอนนี้
พอได้ไหม
ใช่ไถขึ้นหมดแล้ว
ทำไมไม่ทำข้างหน้าให้เหมือนด้วยเลย
ถ้าเอาลงก็คล้ายๆกันเยอะเลยครับพี่ตอนนี้
อุ้ยอยากเห็นอยากเห็น
อยากเห็นอ่ะรอบหน้ารอบหน้า
อยากเห็น โอเค
วันนี้ต้องมาในโหมดพี่กันหน่อยนะครับ
โอเค โอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห เอ้ย
ถึงจะมืดมืดอึมครึมนิดนึงแต่พูดตรงๆจากใจเลยว่าแฟนคลับของคุณเนี่ย
ครับผม ครับผม เออ
ตั้งแต่เขารู้จักกับศรีจันทร์อินสกินเนี่ย
เออ
วันนี้รู้สึกไหมว่ามันมีประกายอะไรบางอย่าง
เป็นประกายเหรอครับผมอาจจะดูแล้ว
รู้สึกไหมครับแบม
จะมีเขาเรียกว่าความวิ้งวับอยู่ที่ใบหน้าทุกคนนะครับ ก็คือ เขาเรียกว่าผิวกระจ่างใสขึ้นอะไรอย่างงี้บ้าง ถ้าเปิดไฟตรงนี้หน่อยนิดนึงได้ไหมผมอยากเห็นหน้าทุกคนเหมือนกันนะ
ร้อนเหรอ รบกวนเปิดไฟหน่อยได้ไหมฮะขอเห็นหน้า
ครับผม
แบบที่สวยใสสุขภาพดี
อ่ะเอาขึ้นอีกเอาขึ้นอีกเอ
อีกได้ไหมฮะอีกได้ไหมฮะพี่เปิดไฟเลยได้ไหมฮะทั้งหอ
ได้ไหมครับ ผมว่าเปิดอย่างนี้เลยน่าจะดีกว่านะวันนี้
ก็ดีนะ
โอเคจะได้เห็นหน้าทุกคนนะครับผมได้เลยครับ
ดีนะและเห็นข้างบนเวทีชัดไหมฮะถ้าเปิดแบบนี้
ชัดนะครับโอเค
งั้นเอาแสงนี้ได้ไหมฮะ
ขอบคุณมากครับผม
โอเค
โอเคครับ
เชิญนั่งเลยฮะบุคคลกลุ่มแรกและเป็นกลุ่มที่
ได้ครับ
Exclusive และเป็นบุคคลที่ได้เขียนข้อความผ่าน Post-it เขียนแล้วใช่ไหมฮะ
อ่า
เขียนแล้ว
อ่า
เขียนข้อความมาให้แบมแบม
ผมว่ามันต้องมีหลายๆอย่าง ที่วันนี้ผมว่าเราน่าจะกลับมาสาบานกันอีกรอบหนึ่งแน่นอน โอเคไหม เอางั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะไม่ยั้งเลยนะครับผม แต่ว่า สาบานนะแล้วก็เอามือถือลงนะผมจะได้ให้แค่500คนตรงนี้แหละ ได้เตรียมตัวก่อนว่ามันจะมีอะไรมาอีกในปีนี้นะครับผม เห็นแล้วอยากหนีเลย หนีห่าวเหล่ากง
ของใครของใครฮะ ก่อนลองดูก่อน ลองดูก่อนถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวให้ลบคลิป
อันนี้แฟนเด็กนี่คือ ยังไงครับคือยังมีความแบบว่า ยังมีหัวใจคุณแม่เหลืออยู่นิดนึงหรือว่า ไม่มีความเป็นแม่เหลืออยู่แล้ว
เป็นพี่สาว
เป็นพี่สาวที่จะจดทะเบียนสมรสอยู่
งงในความสัมพันธ์นะฮะ
นิดนึง ไม่เป็นไรครับยังชื่อพี่สองใช่ไหมครับผมถ้างั้น ผมให้พี่สองเนี่ยอยู่ที่สองก่อนละกันนะครับผม พี่สองไปเคลียร์สถานะตัวเองได้เมื่อไหร่แล้วเรากลับมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะให้ลายเซ็นตอนนั้นนะครับ
ไปเคลียร์ตัวเองก่อนนะพี่สอง โอเคนะฮะขอบคุณนะพี่สองขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ